สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง เดินทางมาถึงจังหวัด เพชรบุรี <laughs> อำเภอชะอำพี่น้อง เพราะว่าจ่ากวางไปเรียนนะครับเพิ่งสีแล้วต้นโดนเทียกับจังมาเทอนึงเนาะพี่น้องเนาะ มาหอดทะเลแล้วมาหอดชะอำแล้วมันก็ต้องมา สะพานปูพี่น้องสะพานปูกับสะพานป่าเนาะพี่น้องจ่ากวางก็เลย เอามาฝากเป็นหมึกไข่ลืมบอกเพิ่น นะครับลืมบอกเพิ่นว่า บ่ต้องตัดนะครับ เพิ่นตัด <laughs> เพิ่นหนึ่งแล้วเพิ่นตัดแล้วพี่น้อง เนาะเพิ่นหนึ่งแล้วเพิ่นตัดจากกวางก็เลยมันก็เลยเป็น คอรอแคแรงสิเนาะพี่น้องเนาะเอามากินกับซีฟู้ดพี่น้อง แล้วก็มีอีหยังเนี่ยนี่มี หอยแมงภู่พี่น้องอันนี้เป็นหอยหอมบ่ ประมาณนั้นพี่น้องมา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 พี่น้องมา บ่ได้หันไปทางทะเลให้เบิ่งนะครับเพราะว่า นี่มันย้อนแสงครับพี่น้องมันย้อนแสงเอา แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง มันย้อนแสงครับพี่น้อง จบแล้วครับมาเรียน <laughs> มาเรียนจบแล้วพี่น้อง เพิ่นให้มาพัฒนาเนาะเพิ่นว่ามาพัฒนาบุคลากรนะครับภายในองค์กรเพิ่นก็ส่งจ่ากวางมา
นิดนึง
กะจังซี่แหละครับพี่น้องบางที ได้มาเรียนก็ได้มาพัฒนาจังซี่แหละพี่น้อง เป็นทหารมันกะ การพัฒนามันบ่มีที่สิ้นสุดมันพี่น้อง เฮา เรียนจบอย่างหนึ่งเฮาก็ต้องไปต่ออีก <laughs> พี่น้องก็อยากใส่มือครับ แซ่บดีพี่น้อง มีแต่ไข่ อือหือ เอา กากวางร้องหอยหอมมันโอ้โตเต็มเนาะ มันเป็นหลักสูตรอย่างที่พี่น้อง เป็นหลักสูตร ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะครับของกองทัพบกนะครับ จากกวาง <laughs> มันก็เลยส่งจากกวางมาพี่น้อง <laughs> ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แสดงว่าจากกวางเรียนจบแล้วเด้อครับ <laughs> จากกวางเรียนจบแล้วพี่น้อง3 คืน 4 วันครับ บริหารไปทางทะเลพี่น้องเบิ่งมา เสียดายพี่น้อง ย้อนแสงแห้ง ประมาณว่าเป็นทีมงานเนาะพี่น้องเป็นทีมงานที่แบบ เขาไปซอยเหลือ แล้วก็ บรรเทาสาธารณภัยต่างๆแหละพี่น้องมันก็จะมีหน่วยต่างๆมีของ ฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหาร นะครับ แล้วก็ของ ทีมงานของพี่น้องนะครับไปร่วมกันช่วยกันช่วยเหลือกัน นะครับ เวลามันเกิดปัญหาเรื่อง อุทกภัยเนี่ย วาตภัย <laughs> หลายอย่างครับพี่น้อง ไข่แซ่บ ไข่ในท้อง อันนี้ซื้อมาจาก อย่างก็ สะพาน สะพานปู หัวล้าน มี เรือขามสิ สะพานปูชักว่าพี่น้อง สิหมุนหลอก <laughs> เปิด ประตูสะพานได้พี่น้อง จะได้พี่น้องเบิ้งแต่ว่าคนมันหลายพี่น้องมัน วุ่นวายพวกระวังก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง <laughs>
ไปเอารอดข้ามไปไอ้โต้ไปกับม้าไปห้องเสื้อผ้าลงไป ไป
โอ้แต่ว่าหอมหอยหอมนี่มันเต็มดีพี่น้องกูด่ะตัวใหญ่ครับ โอ้
เปิดประตูเปิดพยาบาลไม่มีใครเปิด
มันกรุบกรุบนุบดีครับ เบิ่ง
แล้วพิมพ์เดี๋ยวแม่ลองกระจายดิใช้มือกระจายได้ปะนะ
มันถามว่าไปฝึกกันอย่างตี <laughs> เวลามันเกิดปัญหาพี่น้องเวลามันเกิดเรื่องของอุทกภัยต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นไฟไหม้ บ่ว่าสิเป็นนั่น อุทกภัยที่เกิดขึ้น เวลาปฏิบัติงานร่วมกันครับ ภาคประชาชนภาคทหารภาคตำรวจ มันก็สิได้เฮ็ดงานคล้ายๆกันสอดคล้องกันไปนะพี่น้อง
นี่ไว้ตรงนี้
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงมันก็สิเล็งเห็นตรงจุดนั้นครับว่า ผู้ที่เข้าไปในพื้นที่ที่สุดนั่นก็คือ สั้นผู้น้อย ระดับผู้ปฏิบัติการนะครับ ชั้นปฏิบัติการเนาะ
อ้าวก็เธอนั่งตรงกลาง
ผู้หมวดเนี่ยผู้กองเนี่ยแล้วก็จ่าเนี่ยน้องๆทหารนำ
ต้องใช่
หอมแซ่บเลย ก็กวางมา เอาพี่น้องครับคงที่พ่อไว้ซ้ำนี่แหละครับนะครับ หลังจากที่จากผมไปศึกษามาเนาะไปอบรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นคลิปนี้นะครับแสดงว่าจ่ากวางเรียนจบแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับ มาทะเลก็เลยเอาอาหารทะเลมาฝากเนี่ย นั่งอยู่ชายหาดพี่น้องของชะอำเนาะ จ่ากวางหันกล้องไปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เพราะว่ามันแสงมันสะท้อนกลับขึ้นมานะครับ เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับจ่ากวางชาแนลทุกๆมือนะครับพบกันไหม ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ